สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ เป็นคลิปเสนอ แนวทางหลักการ หลังงานซ่อมนะครับ ของรถตระกูล nova tana LS Beat นะครับ ตัวนี้ เป็นปั๊ม 2T ของ LS นะครับ ปั๊ม 2T มันจะมีซิลนะครับ ชุดซีล ชุดซ่อมนะครับ หลังงานซ่อมหลังงานผ่าเครื่องทุกครั้ง เราต้องเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้ความมั่นใจ ในการใช้งานนะครับ บางครั้งซีลรั่ว มันก็มีผลต่อ เครื่องยนต์ของเรานะครับ รอบเครื่องยนต์ บางครั้งอากาศก็รั่ว บางครั้งควันก็เยอะนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนซีล รอบเครื่องยนต์ของเรามันก็จะไม่นิ่งนะครับ รถบางคัน ผ่าเครื่องมาไม่รู้กี่รอบ ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลปั๊มนะครับ ตรงนี้ ให้ทุกท่าน คำนึงด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตในการเปลี่ยนนะครับ นี่ผมได้ซีลมาแล้วครับ ตรงนี้ทำให้เราทำการ ถอด น็อตออกก่อนนะครับ ถอดน็อต เบอร์ 7หรือเบอร์ 6แล้วก็เฟือง ขับปั๊ม 2 ทีตัวนี้นะครับ เราถอดออกมานะครับ แล้วก็ต่อไปเราถอดซีลด้วยนะครับ ซีลปั๊มตัวนี้นะครับ งัดออกมานะครับ ซีล ต่อไปให้เราทำการล้างนะครับ ใช้เป็นซีลล้างนะครับ ล้างตรงนี้เลยนะครับ เทน้ำมันลงไป เฟืองตัวนี้เรายัดลงไปเลยครับ ยัดแล้วก็หมุนนะครับ ยัดลงไปแล้วก็หมุนนะครับ เราทำการล้างนะครับ ตรงรู ให้เราเทน้ำมันลงไปนะครับ ตรงรูนี้ครับ ต่อไปให้เราทำการเป่าลมนะครับ ล้าง ทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีซีลด้วยนะครับ ตรงบูท แกน ขับ เฟืองปั๊ม2ทีนะครับ ต่อไปให้เราทำการประกอบเลยนะครับ มันจะมีซีลนะครับ ครับ ปั๊มให้เราประกอบซีลเข้าไปเลยนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องชโลม ใช้มัน2 ทีชโลม หน่อยก็ดีนะครับ ชโลมรอบซีลนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ซีลประกอบซีลตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ ประกอบให้ตรงด้วยนะครับ บีบเข้าไปให้ตรงนะครับ นี่ ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับ อีกหนึ่งตัวนะครับอยู่รอบ ข้างแกนนี้นะครับให้เรา ทำการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ความมั่นใจนะครับว่าปั๊มเราจะไม่รั่วนะครับ อากาศจะไม่รั่วไหลนะครับ อากาศ ปั๊มของเรา ถึงไม่รั่วไหลนะครับให้เปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนให้หมดทุกตัวนะครับ การงัดซีลเก่าออกมานะครับโอลิงครับตัวนี้ ครับ แล้วก็เอาตัวใหม่เปลี่ยนเข้าไปนะครับ ตัวใหม่จะเป็นตัวนี้ครับ การประกอบเข้าไปนะครับ เทน่าบางคัน เวลาเราผ่อน รอบมันจะไม่ค่อยลงนะครับส่วนมากเทน่า ปัญหาจะเยอะมากนะครับ ผ่อนแล้วรอบไม่ลง ปัญหาเกิดจากซีลปั๊มรั่วนะครับ nova tana นะครับ nova tana ควรเปลี่ยนด้วยนะครับ หลังการคว้านใหม่หรือผ่าเครื่องใหม่นะครับ ต่อไปก็ตัวอีกหนึ่งตัวตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็งัดออกนะครับ นี่ครับ ตัวใหม่ ประกอบเข้าไปนะครับ งานเรียบร้อยนะครับ ก่อนทำการประกอบ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วให้เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเราทำการ ไล่ลมที่น็อตเบอร์ 7 ตัวนี้นะครับ แล้วเราสตาร์ทแล้วเราสตาร์ทแล้วให้เราคลายน็อตออกนะครับ ทีนี้ เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ ให้เราถอดน็อต เบอร์ 7 ตรงนี้นะครับ ให้เราคลายน็อตออกนะครับ ให้น้ำมัน 2T เราไหลออกนะครับ จนหมดฟองอากาศนะครับ ฟองอากาศหมดเป็นอันใช้ได้นะครับ นี่ทำการไล่ลมด้วยนะครับ เวลาประกอบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ